สวัสดีค่ะ
อ้าวว่าไงเมราบอสรออยู่ในห้องน่ะ
เป็นไงบ้างอะบอส
กลับมาคราวนี้อารมณ์ดีมากเลยแต่เธออย่ายืนยันเรื่องลาออกนะ ไม่งั้นน่ะผู้เข้าพบคนต่อไปอยากจะลำบาก
ก็ โอเค ถ้าเขาตกลงตามเงื่อนไขนะ เดี๋ยวลองพูด
ไม่ถึงสิบข้อก็คงได้หรอก
โอเคค่ะ Hi boss
อ้าว คุณเอาเงินเดือนไปทำอะไรหมดฮะ
เอ๊ะมิล่าไม่ได้มาขอเพิ่มเงินเดือนนะคะบอส
ผมรู้แต่คุณไม่มีเงินเหลือ เอาไปซื้อชุดสวยอื่นใส่บ้างเหรอที่ดูดีกว่านี้
แหมบอสคะมิล่าคิดว่าตัวเองอะทำงานฝ่ายบรรเทาทุกข์นะคะไม่ใช่ฝ่ายวัฒนธรรม
แต่ไม่ได้บรรเทาทุกข์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซะหน่อย
โอเคค่ะเอาเป็นว่าถ้ามิล่าเจอบอสคราวหลังใส่เวอร์ซาเช่มาให้ดูเลยดีไหมคะ
อืมดีนั่นจะเป็นวิธีที่ทำให้โครงการของคุณผ่านตลอดด้วย
จริงหรือเปล่าคะ หมายความว่าโครงการของมิล่าจะได้รับการอนุมัติเหรอคะ
คือปัญหาของเวียงสองเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากทางการเมือง และวัตถุประสงค์ขององค์การ คือการไม่เข้าไปยุ่งในทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมือง ยุทธศาสตร์ของโลกกำลังเปลี่ยนไป ประเทศมหาอำนาจเริ่มมี ข้อตกลงลับระหว่างกัน
นั่นก็หมายความว่าจะมีการเจรจาในปัญหาของเวียงสองเหรอคะ
ใช่การเมืองจะเข้ามาแทนที่การทหาร
อืม งั้นกองกำลังกู้ชาติของเจ้ารอยอินจะต้องถูกต้อนในห้องประชุม
นั่นอยู่ที่ว่าเวียงสองอิสลาจะยอมหรือเปล่า ผมรู้จักกับเจ้าร้อยอิน หรือที่ถูกต้องพูดว่ารู้จักกับเจ้าหลวงองค์กรด้วยตั้งแต่สมัยท่านไปเรียนหนังสือที่ฝรั่งเศส ท่านเป็นคนดีมาก ตอนที่ได้ข่าวว่าท่านสิ้นพระชนม์ คิดเหรอว่าผมจะไม่สะเทือนใจ
อืม งั้นพูดถึงเราก็น่าจะไปช่วยเวียงสองได้นะคะ
แต่หน้าที่กับความเป็นเพื่อนต้องแยกกันนะมีลา
มีล่าจะต่อสัญญาก็แล้วกันถ้าได้ทำงานนี้
ถือเป็นข้อต่อรองหรือเปล่า
เปล่าค่ะถือเป็นเงื่อนไขแล้วก็เป็นคำขอร้องด้วย
อือ
บางครั้งประเทศที่ถูกต้องก็น่าจะได้รับการช่วยเหลือจากเราไม่ใช่เหรอ
อาจจะ เราอาจจะช่วยได้บ้างเป็นครั้งคราวแต่ การจะลงไปเต็มตัวต้องรอบคอบให้มากกว่านี้ ตอนนี้เราอาจจะอ้างได้ว่าสันติภาพกำลังจะเกิด กำลังจะมีการตกลงกันได้ในห้องประชุม เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าไปช่วยคนบาดเจ็บก่อน พอใจไหม
จริงป่ะคะ พอใจมากเลยอยากจะจูบแก้มบอสสักทีจัง
ให้ผมเป็นคนจูบดีกว่า ไหนละโครงการที่เสนอ
นี่ค่ะ
ทั้งสองแฟ้มนี้นะ
ค่ะหมดนี่เลย
ก็จะให้เราทั้งสองตามที่ขอไปไหม
โอ้ยบอสเขาไม่ให้อยู่แล้วเป็นคนช่างตัดจะตาย
อืม
ขอไปสองต้องตัดเหลือหนึ่งทุกทีแต่ไม่เป็นไรนะไอ้ที่เหลือหนึ่งนี่มันครบทุกอย่างตามที่ต้องการเลยแหละ
อืม ตายเธอนี่ร้ายมากเลยนะมีราแกล้งขอไปเกินจริงตั้งเท่าตัว
อ่าแหมจะทำอย่างนั้นได้ยังไงถ้าขอไปตามความจริงนะก็โดนตัดเหลือแค่ครึ่งเดียว
เออแล้วเธอไม่กลับไปอิธิโอเปียแล้วเหรอ
อืม ฉันคิดว่าฉันมีโครงการใหม่ที่จะทำแล้วล่ะ
อืม เออแล้วพวกลูกทีมเธอล่ะ เขาเนี่ยนะจะไม่ผิดหวังเหรอที่เธอไม่กลับไปโดยเฉพาะอิตามิเชลนะ อาการหนักมากกว่าเพื่อนแน่เลย
ก็ไม่แน่นะ บางทีกำลังคิดว่าจะให้บอสส่งพวกเขามาทำงานที่นี่
ถามจริงๆนะมีรา แต่ก่อนเนี่ยเธอบอกว่าเธอเกลียดสงครามนะ และทุกๆที่ที่มีการสู้รบ แต่ทำไมนะครั้งนี้เธอถึงได้ตัดสินใจช่วยกองกำลังเวียงสรองอิสระ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าฉันสงสารคนแก่เด็กแล้วก็คนเจ็บมั้ง
แค่นั้นน่ะ
อืมก็แค่นั้นน่ะสิทำไมอ่ะ
อืมแล้วเจ้ารอยอินน่ะท่านว่ายังไงบ้างที่เธอทำทุกอย่างขนาดเนี้ย
อืมท่านจะว่ายังไงท่านก็อยู่ส่วนของท่านฉันก็อยู่ส่วนของฉันต่างคนต่างก็ทำงานกันไป
อืม ไม่ขอบอกขอบใจอะไรบ้างเลยเหรอ
เขาจะมาขอบอกขอบใจอะไรเราทำไมเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำอยู่แล้วนะ
นับว่าวันนั้นนะเจ้าหลวงรอยอินน่ะโชคดีมากเลยที่ได้พบเธอ และได้ดึงตัวไปช่วยงานได้
แต่ฉันน่ะสิโชคร้าย วันนั้นฉันไม่น่าไปเจอเขาเลย
ผู้นำสหรัฐได้เดินทางไปเยือนชาติยุโรปเป็นเวลา แปด วัน โดยขณะนี้พำนักอยู่ที่เบลเยียม ซึ่งผู้นำสหรัฐได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า สหรัฐ รัสเซีย และยูเครนกำลังเจรจาร่วมกัน ในเรื่องการทำลายหัวรบนิวเคลียร์ในยูเครนสหรัฐได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า สหรัฐ รัสเซีย และยูเครนกำลังเจรจาร่วมกัน ในเรื่องการทำลายหัวรบนิวเคลียร์ในยูเครน ซึ่งกำลังประสบความคืบหน้าไปมาก แต่ขณะนี้ยังเร็วเกินไปที่จะประกาศข้อตกลงใดๆออกมา นอกจากนี้ผู้นำสหรัฐยังกล่าวแสดงความเห็นเรื่องหุ้นส่วนเพื่อสันติภาพขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตว่าจะเป็นการประสานความกลมเกลียวของชาติต่างๆเพื่ออนาคตที่ดีที่สุดของทวีปยุโรป ผู้นำสหรัฐอาจจะหยุดพักที่เมืองเคียฟก่อนจะเดินทางไปยังประเทศอื่นหากมีการลงนามในข้อตกลงเรื่องการทำลายหัวรบนิวเคลียร์จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย หัวรบ
แล้วก็มาถึงข่าวสถานการณ์ด้านชายแดนของเราบ้างนะคะ ขณะนี้เพื่อนบ้านของเราเปิดฉากการรบขึ้นอีกครั้งแล้ว กองกำลังเวียงสองอิสระได้รบรุกพื้นที่เข้าไป คาดว่าในเวลานี้กำลังเกิดการปะทะใหญ่กันอยู่ จากชายแดนจะได้ยินเสียงปืนดังมาเป็นระยะ แต่โชคดีที่ไม่มีกระสุนปืนตกข้ามมาฝั่งไทยเลย วงการทูตกำลังเรียกร้องให้มีการยุติการสู้รบ พร้อมกับเกิดการวิตกกันว่า การรุกหนักของกองกำลังอิสระครั้งนี้ จะทำให้แนวโน้มการเจรจาสันติภาพที่ทำท่าว่าจะมีขึ้นได้ ต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
โถเอ้ย
ผมแจ้งไปทางฝั่งโน้นแล้วนะฮะเขาจะส่งคนมารับคุณครับ
คุณนะคะ ตอนนี้ทางชายแดนยังปกติดีอยู่หรือเปล่าคะ
ก็มีรบกันเฉพาะทางด้านส่วนหน้าครับแต่ว่าลึกห่างจากชายแดนเราเข้าไปเยอะ ถ้าคุณจะเข้าไปถามข่าวคุณภูริศเนี่ยผมคิดว่าคุณคงจะต้องคอยอยู่ที่ค่ายเขาคงไม่ให้คุณเข้าไปถึงจุดปะทะหรอก
แต่ดิฉันก็เคยเข้าไปมาทีนึงแล้วล่ะค่ะ ไปดูคนเจ็บนะคะ คือดิฉันทำงานเป็นกาชาดสากลค่ะ
อ๋อ ผมก็เข้าใจว่าคุณจะไปถามข่าวเจ้าฤทธิ์เขาเฉยๆเห็นคุณแม่บอกว่าเป็นน้องใช่ไหมครับ
ค่ะ คือเคยข้ามไปทางฝั่งนู้นครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้ที่กลับมาเพราะว่าจะมาหานายจะขอความช่วยเหลือไปทางฝั่งนู้นนะคะ
อืมก็ดีครับ ผมไม่อยากจะพูดว่าคุณจะแบ่งเบาภาระได้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าองค์การสากลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือกันจริงจังอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าปัญหาบางปัญหามันอาจจะแก้ไขได้ง่ายขึ้น ทางโน้นเนี่ย แบ็คเขาแน่นแล้วก็มีกอง สนับสนุนเยอะเลยสำหรับทำการรบ ส่วนไอ้กองกำลังอิสระนี่สิมันมีแต่ปัญหา ไอ้เจ้าลอยเออเออคือเจ้าหลวงองค์ใหม่ครับ ท่านต้องรบรอบด้านเลยรอบตัวเลยก็ค่อนข้างจะหนักเอาเรื่องทีเดียว
เครื่องนี้หรือเปล่าคะที่เราจะเดินทางไปกันนะคะ
ครับ คุณจะไปกับคณะที่เขาไปปลอบขวัญทหารครับ